สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่3หน่วยที่6นะครับบทที่1เรื่องการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันจัดทําโดยนะครับคุณครูสันติชัยสอนสุขเจริญโรงเรียนวัดประชาหลังสามสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนนะครับ อย่างแรกเลยคือเรามาเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนนะครับที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับานักเรียนดูนะครับตัวอย่างเลยนะครับเหยือกใบหนึ่งเนี่ยมีนมมีนมเย็นอยู่เศษห้ส่วนแลิตรนะครับเหยือกอีกใบหนึ่งนะครับมีน,ม,ม,นมเย็นอยู่เศษหนึ่งส่วนแลิตรหแม้ตัวส่วนนี้นะเท่ากันนะจะต่างกันที่ตัวเศษนะครับตัวบนนะนำมาเทรวมกันนะครับ ได้นมเย็นทั้งหมดกี่ลิตรอ่านะครับอันนี้คือเหยือกใบที่1น,นะเหยือกใบหนึ่งนะเห็นไหมอ่าแล้วก็นี่เหยือกใบที่2นะครับเหยือกใบเนี้ยนะครับมีอยู่เศษห้าส่วนแลิตรนะครับมีอยู่8ส่วนเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแล้วมีนมเย็นอยู่5ส่วนส่วนใบที่2เนี่ยนะครับใบหนึ่งเนะี่ยนะมีอ่า นมเย็นยืนอยู่1ส่วนใน8ส่วนนะครับเอามาเทรวมกันนะครับจะได้นมเย็นทั้งหมดกี่ลิตรก็เอานมเย็นเนี่ยนะครับ1ลิตรเนี่ยมาเทใส่นีนก็จะได้นมเย็นทั้งหมดเสร็จ6ส่วน8ลิตรนะเห็นไหมอานี้ขึ้นมาอีกแถวหนึ่งก็จะเหลือ2ส่วนเห็นไหมนะสังเกตนะครับนักเรียนสังเกตดีๆว่าเสร็จ5ส่วน8เนี่ย บวกกับเศษหส่วนแเท่ากับเศษหส่วนแนะครับตัวที่เหมือนที่เหมือนกันก็คือตัวส่วนเห็นไหมตัวเหมือนกันเห็นไหมนะครับเราจะไม่บวกเป็น16นะนะักเรียนเราก็จะยก8ลงมาเลยส่วนตัวบนเนี่ยนะครับตัวเศษเนี่ยนะครับเราจะมาบวกกันเพราะว่า,าเลขไม่เหมือนกันนะเราก็เอามาบวกกันนะครับก็เป็น6เศษ6ส่วน8นะครับนะดังนั้นตอบ ได้นมเย็ยนทั้งหมด76ส่วน8ลิตรนะครับมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับการหาผลบวกของเศษ2ส่วน5กับเศษ1ส่วน5ะครับเราให้ช่องสี่เหลี่ยมมานะ5ช่องนะเราดูนะว่าช่องระบายสีสีแดงกับสีเขียวระบายสีแดงเนี่ยมี2ช่องระบายสีสีเขียวมี1ช่อง ส่วนที่ระบายสีแดงเนี่ยนะครับอ่านว่าเศษสส่วน5ส่วนที่ระบายสีเขียวคือเศษ1ส่วน5เพราะว่านี่คือช่องเดียวกันนะรวมส่วนที่ระบายสีทั้งหมดนะรวมส่วนที่ระบายสีทั้งหมดก็จะได้เห็นไหมหนึ่งสองสามใน5ช่องนะเท่ากับเศษสส่วน5นะครับดังนั้นเศษสส่วน5นะครับในตัว2นะ บวกเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยสีเขียวก็เศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมเท่ากับเศษสามส่วนห้าไม่เป็นดูตัวล่างนะตัวล่างเท่ากันนะตัวส่วนเท่ากันเห็นไหมยกมาเลยส่วนตัวบนเนี่ยนะครับให้บวกกันอาจจะเท่ากันก็ได้นะครับสมมติว่ามีสี่ช่องแล้วก็สองบวกสองใช่ไหมก็อาจจะเป็นสี่ได้อยู่นะครับแต่ตัวส่วนเนี่ยต้องเท่ากันนะครับถ้าเท่ากันยกมาเลยนะครับไม่เอาไปบวกเป็นสิบนะครับงนั้น ตอบเศษ3ส่วน5นะครับการลบเศษส่วนนะครับที่มีตัวส่วนเท่ากันนะโถใบที่1เนี่ยมีน้ำส้มน,นะครับมีน้ำส้ม4.5ไจห้ไอเศษ4ส่วน5ลิตรนะครับเทน้ำส้มเศษ1ส่วน5ลิตรจากโถใบที่1นะลงไปในโถใบที่2เหลือน้ำส้ม ในโถเนี่ยใบที่1กี่ลิตรนะครับามาดูก่อนใบที่1น,นะใบที่1เนี่ยนะครับมีอยู่เซตสี่ส่วนห้า 4, 5, ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านะมีน้ําส้มอยู่4ส่วนใน5ส่วนนะครับเราเนี่ยเทน้ําส้มไป1ส่วนลงลงในโถใบที่2อ,อ่านะลงเทลงไปก็คือเทไป1ส่วนก็เท่ากับ มีน้ำส้มเศษหนึ่งส่วนห้านะครับแล้วเขาถามว่าจะเหลือน้ำส้มในใบที่1กี่ลิตรนักเรียนมองออกไหมทอนออกมา1จะเหลือเท่าไหร่นะครับไปดูอ่าก็จะเหลือเศษ3สามส่วนห้าลิตรเห็นไหมหนึ่งสองสามเพราะเราทอนออกมานี่เทออกมาในโหลใบที่2นะครับเราโหลที่1ก็จะเหลืออ่าเศษ3สามส่วนห้าลิตรสังเกตนะครับ4ี่ส่วนห้าลบ กับเศษ1นส่วน5ะครับเท่ากับเศษ3ส่วน5ก็คือลบตัวบนนั่นเองส่วนตัวส่วนเนี่ยก็ยกลงมาไม่เอามาลบกันให้เป็น0ูนย์นะครับนะตอบนะครับเหลือน้ำส้มโถในโถใบที่1เศษ3ส่วน5ลิตรนะครับมาดูตัวอย่างต่อไปครับหาผลลบของ เศษหส่วน7ลบเศษ2ส่วน7นักเรียนพอมองออกไหมว่าเหลือเท่าไหร่นะครับอ่าสมมุติว่าเรามีแท่งนะครับช่องอยู่7ช่อง123 4 5 6 7สนะ่ส่วนที่ระบายสีชมพูนะครับมี5ส่วน7ใช่ม1 2 3 4 5มี5ช่องกากบาดนะครับแสดงการเอาออก2ช่อง กาเอาออกเลย2ช่องเท่ากับเศษ2ส่วนเเอาออก2ช่องนะนะเหลือส่วนที่ระบายสีชมพูนะครับ3มช่องเห็นไหมหนึ่เท่ากับเศษ3ส่วน7ดนะครับดังนั้นนะครับดังนั้นเศษ5ก็คือสีชมพูทั้งหมดตอนแรกนะครับลบกับเศษ2ส่วน7นะครับเศษ2 7ส่วน 7, ไงก็คือตัวที่กากบาดเอาออกนั่นเองเหลือเท่าไหร่นะครับก็เอา5้า 2ไปลบก,กับ5ก็เหลือ3นะครับตัวล่างเหมือนเดิมนะครับถ้าเท่ากันมีตัวส่วนเท่ากันนักเรียนยกมาเลยไม่ลบก,กันนะนะครับก็จะได้เศษ3ส่วน7นะครับตอบเศษ3ส่วน7นะครับเข้าใจไหมครับนักเรียนนะถ้าไม่เข้าใจนะครับนักเรียนดูใหม่อีกรอบนึงนะสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับนักเรียนนะการหาผลบวกของเศษส่วนนะครับที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้นำตัวเศษบวกกันโดยตัวส่วนนะครับคงเดิมนะการหาผลลบของเศษส่วนนะครับที่ตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษลบกันโดยตัวส่วนคงเดิมอ่าเมื่อกี้คงเดิมไหมเห็นไหมครับนะไม่เอามาบวกกันไม่เอามาลบกันนะครับนะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับนักเรียนเปิดดูอีกรอบนะครับย้ํานะครับเปิดดูอีกรอบนะทบทวนไปนะครับล้วเดี๋ยนนักเรียนก็จะได้นะครับ สุดท้ายนะครับคุณครูก็ขอจบการนำเสนอวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .3 นะครับเรื่องอเศษส่วนนะครับการลบบวกลบเศษส่วนแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเด็กๆ